อีกความเคลื่อนไหวหนึ่งนะคะ ชาวบ้านในจังหวัดอุดรธานีค่ะ ก็ได้แห่ลงทะเบียน สมัครไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลนะคะ เพราะว่าต้องการมีรายได้เลี้ยงครอบครัว โดยไม่กลัวเหตุการณ์ความรุนแรง แม้ว่าสถานการณ์เนี่ยการสู้รบยังไม่คลี่คลายค่ะ ชาวบ้านจากอำเภอต่างๆนะคะ ในจังหวัดอุดรธานีนับร้อยคนค่ะ ต่างนำเอกสารมาลงทะเบียนเพื่อสมัครไปทำงานที่ประเทศอิสราเอล โดยกรมการจัดหางานได้เปิดรับสมัครตามโครงการ ความร่วมมือไทยอิสราเอล เพื่อการจัดหางานครั้งที่ หก ซึ่งก็เป็นความร่วมมือในรูปแบบของรัฐเป็นผู้จัดส่งแรงงาน และมีการเปิดรับสมัครพร้อมกันทั่วประเทศ แม้สถานการณ์การสู้รบในประเทศอิสราเอลยังไม่คลี่คลาย โดยรายชื่อผู้ที่มาลงทะเบียนสมัครงานทั้งหมด จะถูกส่งไปยังสำนักงานบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ เพื่อเก็บข้อมูลเพื่อรอตำแหน่งงานด้านนายสุภสิทธิ์เจริญราชอายุ ยี่สิบห้า ปี ชาวบ้านตำบลแชแล อำเภอกุมภวาปี เปิดเผยว่า ทันทีที่ทราบข่าวการเปิดรับสมัครไปทำงานที่ประเทศอิสราเอล ก็ตัดสินใจมาสมัครงานโดยไม่วิตกกังวลกับสถานการณ์การสู้รบ เพราะกลัวอดตายและไม่มีรายได้เลี้ยงครอบครัวมากกว่า
เราเคยคิดที่จะทำอย่างอื่นไหมเคยหางานในประเทศบ้างไหม ทำไมล่ะครับ
ว่าอยากไปแต่ว่าเร็ว
คืออยากไปทำไมครับ
ได้เงินดีครับ
ได้เงินดี
แล้วมีเหตุ
แต่ว่าเขามีเหตุการณ์ไม่ค่อยไม่สงบ เรากลัวไหมครับ
ว่าอยากไป
แต่ก็ยังอยากไปอยู่
การเปิดรับสมัครไปทำงานประเทศอิสราเอลครั้งนี้เปิดรับเฉพาะแรงงานในภาคเกษตร โดยจะเปิดรับสมัครจนถึงวันที่ แปด สิงหาคมนี้ ซึ่งรับเฉพาะเป็นเพศชายมีอายุระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบเก้า ปี ไม่เคยเดินทางไปทำงานที่ประเทศอิสราเอล มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคติดต่อร้ายแรง และมีประสบการณ์ทำงานเกษตรกรรม